ถ้าวันหนึ่งคนที่คุณรักกลับจำคุณไม่ได้ คุณจะรักเขาอยู่หรือเปล่าครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของฮิซาชิและก็มาอิคู่รักที่รักกันมาก และก็เตรียมแผนจะแต่งงานด้วยกัน แต่ว่ามาอิกลับมาล้มป่วยครับ และก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ก่อนการแต่งงานเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น โดยฮิซาชิก็ได้แต่เฝ้ารอนะครับ ว่าเธอนั้นจะหายดี และก็จะกลับมารักกันได้ จนเวลานั้นก็ล่วงเลยผ่าน มาถึงวันที่มาอิหายเป็นปกติ แต่ว่าเธอกลับจำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฮิซาชิไม่ได้ แล้วสุดท้ายฮิซาชิจะทำยังไง ที่จะทำให้เธอกลับมารักเขาได้อีกครั้ง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Eight Year Engagement บันทึกน้ำตารัก แปด ปี หนังได้เริ่มมาที่มาอินางเอกของเรื่องนี้ เธอได้มาร่วมงานเลี้ยงรุ่นนะครับ แล้วก็เจอกับเพื่อนเก่า ทุกคนนั้นก็ต่างร่วมพูดคุย แล้วก็กินเลี้ยงด้วยกันอย่างสนุกสนาน มีเพียงฮิซาชิพระเอกของเรื่องนี้ที่เขาดูจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ แล้วนางเอกก็เลยสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงดูไม่ค่อยสนุก แถมตอนที่ทุกคนจะไปกินต่อ พระเอกก็ขอตัวกลับก่อนซะอย่างนั้น ทำเอาคนอื่นก็ต่างเซ็งนะครับ แล้วก็มองว่าพระเอกทำตัวน่าเบื่อ นางเอกก็เลยเดินตามพระเอกไปนะครับ แล้วก็ถามด้วยความคับข้องใจว่าทำไมพระเอกถึงทำตัวแบบนั้น มันทำให้บรรยากาศในงานเสียไปหมด พระเอกนั้นก็ได้แต่ขอโทษนางเอก แล้วก็บอกว่าวันนี้เขาปวดท้อง เพราะว่าเขานั้นกินทั้งเนื้อ แล้วก็เหล้าเข้าไปเยอะ ก็เลยรู้สึกไม่สบายนิดหน่อย นางเอกเมื่อได้รู้ดังนั้นเนี่ย เธอก็เลยคิดว่าเธอเข้าใจผิดนะครับ ก็เลยขอโทษพระเอก แล้วเธอก็ได้ขอตัวกลับ แต่ว่าก่อนจะกลับเธอก็นึกขึ้นมาได้นะครับ ว่าเธอมีกระเป๋าน้ำร้อนติดตัวอยู่ เธอก็เลยเอามาให้กับพระเอก เผื่อว่าจะช่วยให้เขาหายปวดท้องขึ้นมาได้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกกับนางเอกได้พูดคุยกันนะครับ และก็ได้เกิดเป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกัน จากนั้นทั้งสองคนก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นัดออกเดทด้วยกัน นางเอกก็เล่านะครับ ว่าเธออยากจะเป็นเชฟ ก็เลยไปเรียนทำอาหาร แล้วก็ได้ไปฝึกงานที่ร้านอาหารด้วย นางเอกนั้นก็เป็นคนอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็มองโลกในแง่ดีเสมอ ซึ่งทำให้พระเอกของเราเนี่ยประทับใจเธอในด้านนี้ ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจคบกันนะครับ แล้วนางเอกก็ได้พาพระเอกไปเจอพ่อกับแม่ ซึ่งพ่อกับแม่ของเธอก็ดูชอบพระเอกเช่นเดียวกันด้วยต่อมาหลังจากที่คบกันมาสักระยะนะครับ พระเอกก็ตัดสินใจขอนางเอกแต่งงาน นางเอกนั้นก็ดีใจอย่างมาก และก็ตอบตกลงที่จะแต่งงานกับเขา นางเอกได้พาพระเอกไปดูสถานที่จัดงานแต่งที่เธอนั้นชื่นชอบ และเมื่อพระเอกเห็นว่านางเอกชอบ เขาก็เลยรีบติดต่อไปที่ผู้จัดการทันทีครับ และก็ขอจองวันจัดงานแต่งของเขากับนางเอก ซึ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นกระทันหันมาก จนนางเอกก็ทั้งดีใจ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ และในตอนนี้เนี่ยเธอก็มีความสุขอย่างมากครับ จนกลัวว่ามันจะสุขเกินไปด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นและความสุขที่มันมากล้น มันก็อาจจะทำให้เราได้เจอกับความทุกข์ก็ได้ ซึ่งในช่วงก่อนที่จะแต่งงานนะครับ พระเอกนั้นก็เริ่มสังเกตว่านางเอกนั้นมีอาการหลงหลงลืมลืมมากขึ้น และบางครั้งเนี่ยเธอก็ลืมสถานที่ที่เคยไปเที่ยวกับพระเอก จนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกกลัวขึ้นมานะครับ ว่าเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่า และอาการของนางเอกก็หนักขึ้น เริ่มเห็นภาพหลอนนะครับ จนทำให้เธอนั้นกลัวจนสติแตก พระเอกนั้นก็เลยต้องรีบติดต่อพ่อแม่ของนางเอก และก็พานางเอกไปหาหมอ แล้วในตอนนี้เนี่ยอาการของนางเอกก็หนักมากขึ้นนะครับ เธอเริ่มคลุ้มคลั่งจากภาพหลอน จนทำให้เธอไม่เหมือนกับคนปกติ ซึ่งในระหว่างที่นางเอกเข้าโรงพยาบาลแล้วก็รอตรวจนะครับ อยู่ๆเธอก็เกิดอาการโคม่าจนหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน พระเอกได้รู้เรื่องเนี่ยก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันทีครับ แต่ว่าทีมแพทย์นั้นก็สามารถปั๊มหัวใจเธอฟื้นขึ้นมาได้ และถึงแม้ว่าหัวใจเธอจะกลับมาเต้นเหมือนเดิมปกติ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่านางเอกจะหายดีนะครับ และในตอนนี้เนี่ยหมอก็ได้บอกว่านางเอกอาจจะต้องอยู่ในสภาพที่เป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอด พระเอกได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็ช็อกอย่างมาก จากนั้นนางเอกก็ต้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ จนเวลาผ่านไปได้หนึ่งเดือน แล้วตอนนี้นางเอกก็ยังคงหลับไม่ตื่น แต่เธอเนี่ยก็สามารถขยับร่างกายได้นะครับ โดยที่เธอก็ไม่รู้สึกตัว พระเอกนั้นก็คอยมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆ โดยทุกวันที่เขามาเขาก็จะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งตอนนี้หมอก็ได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ว่านางเอกเนี่ยป่วยเป็นโรคที่ภูมิต้านทานในร่างกายผิดปกติ จนมันย้อนกลับไปทำลายสมอง และมันทำให้เธออยู่ในสภาวะเจ้าหญิงนิทรา แต่ว่าพระเอกกับพ่อแม่ของเธอก็ยังมีหวัง และก็รอคอยวันที่นางเอกจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นพระเอกก็ได้ขอเลื่อนวันแต่งงานของเขา โดยเขาก็อธิบายนะครับว่านางเอกกำลังป่วยอยู่ ก็เลยต้องขอเลื่อนออกไปก่อน แต่ว่าเขาก็จะจองวันเดิมทุกๆปี เพื่อรอให้นางเอกฟื้น และก็จะได้แต่งงานกับเขา อย่างที่เขากับเธอได้ใฝ่ฝันกันเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้อาการของนางเอกก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ จนสภาพจิตใจของพ่อแม่นางเอก มันก็เริ่มค่อยๆแย่ลงมาก จนวันหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่นางเอกก็ได้ขอให้พระเอกไปหาที่บ้าน และพ่อกับแม่นางเอกก็ได้บอกพระเอกนะครับว่าให้เขาเลิกกับนางเอกซะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้พระเอกเอาอนาคตมาจมอยู่กับนางเอกที่ยังไม่รู้เลยว่าเธอจะกลับมาได้หรือเปล่า ซึ่งพวกเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันที่เห็นพระเอกยอมทิ้งอนาคตมาเพื่อจะดูแลลูกสาวของเขา แต่ว่าพระเอกก็ได้บอกไปนะครับว่าเขากับนางเอกได้สัญญากันแล้วว่าจะแต่งงานแล้วก็จะใช้ชีวิตร่วมกัน พ่อกับแม่นางเอกได้ฟังดังนั้นเนี่ยเขาก็ซึ้งใจพระเอกเป็นอย่างมาก แต่ว่าเขาก็ยังไม่อยากจะให้พระเอกต้องมาเสียเวลากับพวกเขา แล้วในตอนนี้พระเอกก็เครียดมากครับ แล้วก็คิดมากเรื่องที่พ่อแม่นางเอกได้คุยกับเขา เจ้าของโรงงานซ่อมรถที่พระเอกทำงานอยู่ เมื่อเขาเห็นพระเอกกำลังเครียด เขาก็เลยพาออกไปนั่งรถเล่นครับ แต่ว่าในระหว่างที่เที่ยวเล่น และก็ดูการแสดงอยู่ พระเอกก็ยังคิดถึงแต่นางเอกนะครับ เขาได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเอาไว้ เพื่อจะเก็บเอาไว้ให้นางเอกดู และมันก็ทำให้เขาตัดสินใจได้ ว่าเขาจะต้องคอยอยู่เคียงข้างนางเอก พระเอกก็เลยตัดสินใจรีบกลับไปเฝ้านางเอกที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และเมื่อแม่นางเอกมาถึงในตอนเช้านะครับ เธอก็เจอว่าพระเอกมาเฝ้านางเอกแล้ว มันก็ทำให้แม่นางเอกได้รู้ว่าพระเอกตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างนางเอกไปตลอด เธอก็เลยรู้สึกขอบใจพระเอกเป็นอย่างมาก ที่คอยดูแลลูกสาวของเธอนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งไปไหนจนเวลามันผ่านไปหลายเดือนนะครับ พระเอกก็ยังคอยดูแลนางเอกทุกวันไม่ขาดสาย แล้วในวันนี้อยู่ๆนางเอกก็ลืมตาขึ้นมาครับ พระเอกเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจอย่างมาก รีบวิ่งไปบอกพยาบาล แล้วจากนั้นเนี่ยหมอก็ได้เข้ามาตรวจ แล้วก็บอกนะครับว่าแม้นางเอกจะฟื้นขึ้นมาแล้ว แต่ว่าร่างกายของเธอจะไม่เหมือนเดิม มันจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ราวกับว่าเป็นเด็กทารก ดังนั้นต้องค่อยๆให้เธอเรียนรู้ และเธอก็ไม่สามารถกลับไปเป็นแบบเดิมได้ ความทรงจำบางส่วนของเธออาจจะหายไปด้วยเช่นกัน แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจในตอนนี้นะครับ เพราะว่าการที่นางเอกฟื้น มันก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่นางเอกแล้วก็พระเอกพวกเขานั้นก็เริ่มดูแลนางเอกนะครับแล้วก็พาเธอไปทำกายภาพบำบัดเพื่อที่จะให้เธอได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แล้วเวลามันก็ผ่านไปหลายเดือนนะครับนางเอกก็เริ่มอาการดีขึ้นและเธอก็เริ่มขยับแขนขาจนเธอสามารถที่จะเขียนหนังสือได้หรือแม้กระทั่งเธอเริ่มจะฮัมตามเสียงเพลงที่เธอได้ยินจากโทรทัศน์ได้แล้วจนเวลาเนี่ยมันล่วงเลยไปถึงปีที่หกที่นางเอกรักษาตัวอยู่นะครับและในตอนนี้ร่างกายของเธอก็เกือบจะกลับมาเป็นปกติแล้วโดยมีพระเอกกับพ่อแม่คอยดูแลเคียงข้างตลอดเวลาและถึงแม้ว่าร่างกายของเธอจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเธอนั้นกลับจำพระเอกไม่ได้ซะอย่างนั้นเธอจำคนที่คอยดูแลเธอมาตลอดหลายปีไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวและแม่ของนางเอกก็พยายามจะให้นางเอกทบทวนความทรงจำของเธออยู่เสมอนะครับซึ่งเธอนั้นก็สามารถจำเพื่อนสมัยเรียนและก็เหตุการณ์ต่างๆได้มีเพียงแค่ส่วนความทรงจำที่เกี่ยวกับพระเอกที่มันหายไปจากความทรงจำของเธอเท่านั้นและในตอนนี้นางเอกก็เลยไม่รู้สึกอะไรกับพระเอกเลยครับแม้ว่าพระเอกจะบอกสัญญากับเธอไว้แล้วว่าเราจะแต่งงานด้วยกันแต่ว่าเธอกลับไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยและเธอก็รู้สึกแย่มากๆแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอจะพยายามทำให้ความทรงจำกลับมาให้ได้เพื่อจะได้กลับมารักกับพระเอกอีกครั้งพระเอกก็เลยค่อยๆทบทวนความทรงจำและก็เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาระหว่างเขากับเธอให้นางเอกฟังนะครับและแม่นางเอกก็ช่วยด้วยในการพานางเอกไปยังสถานที่ต่างๆที่เธอกับพระเอกเคยไปด้วยกันแต่ไม่ว่าจะทำยังไงตอนนี้เธอก็ยังไม่สามารถจำพระเอกได้ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกแย่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเธอก็ไม่อยากจะทำให้พระเอกต้องเสียใจเธอนั้นรู้ดีว่าพระเอกดูแลเธอมาตลอดและก็ไม่เคยจากไปไหนแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเขาเลยแม้แต่น้อยมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเธอไม่เหมือนเดิมในตอนนี้เธอก็เลยต้องพยายามหาทางให้ความทรงจำกลับมาให้ได้ก่อนที่จะทำลายความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกไปซึ่งต่อมาในวันหนึ่งนางเอกก็ตัดสินใจแอบหนีจากโรงพยาบาลเพื่อจะไปยังห้องพักของพระเอกและเมื่อพระเอกมาที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอกับนางเอกเขานั้นก็ตกใจอย่างมากครับก็เลยโทรไปหาแม่ของนางเอกแม่ของนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเธออาจจะไปที่ห้องของพระเอกก็ได้เพราะว่าเธอเคยบอกว่าเธออยากจะไปที่นั่นเพื่อจะค้นหาความทรงจำที่หายไปและเมื่อนางเอกมาถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของพระเอกเธอก็มองดูอยู่นานครับแต่ว่าความทรงจำของเธอก็ยังไม่กลับมาสักทีจนเธอรู้สึกเสียใจอย่างมากแต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังเข็นรถเข็นอยู่เธอก็ดันสะดุดล้มจนทำให้เธอตกจากรถเข็นพระเอกที่กำลังออกตามหาก็ได้มาเจอพอดีครับเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยแล้วนางเอกก็เลยร้องไห้พร้อมกับขอโทษพระเอกที่เธอไม่สามารถจำเขาได้พระเอกก็เลยกอดนางเอกเอาไว้แล้วอยู่ๆนางเอกก็รู้สึกปวดหัวสุดๆครับพระเอกก็เลยต้องรีบพาส่งไปที่โรงพยาบาลและในตอนนี้พระเอกก็เริ่มคิดทบทวนตัวเองแล้วนะครับว่าเพราะนางเอกค้นหาความทรงจำที่เกี่ยวกับเขามันก็เลยทำให้นางเอกนั้นทุกข์ใจแล้วก็ทรมานที่ไม่สามารถจำเขาได้เขาก็เลยอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้เธอต้องเสียใจในตอนนี้แล้วอาการของนางเอกมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปที่ที่เขาขอเธอแต่งงานนะครับและเขาก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่าตอนที่นางเอกฟื้นเขานั้นดีใจอย่างมากก็เลยไปหานางเอกทุกวันไม่ขาดสายแต่มันก็อาจจะทำให้นางเอกนั้นประหลาดใจที่อยู่ๆตื่นขึ้นมาแล้วมันก็มีชายคนนึงมาบอกว่าเป็นคนรักถึงขนาดที่เป็นคู่มั่นกันแล้วด้วยมันก็เลยทำให้เธอต้องพยายามนึกให้ออกว่าเขาคนนั้นคือใคร ซึ่งตัวนางเอกก็พยายามเพื่อเขามามากแล้ว จนมาถึงตอนนี้เขาไม่อยากจะให้นางเอกต้องฝืน คิดถึงเรื่องราวของเขาต่อไปอีก เพราะมันอาจจะทำให้นางเอกต้องเจ็บปวด และก็ทุกข์ทรมานมากขึ้น และต่อจากนี้ไปเขาก็จะขอให้นางเอกใช้ชีวิตของเธอต่อ และก็รักตัวเองให้มากๆ และเขาก็จะปล่อยเธอไป ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับเรื่องของเขาที่ผูกมัดกับตัวนางเอกไว้อีกแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปส่งกับพ่อแม่ของนางเอกนะครับ และเขาก็ได้บอกลาพ่อแม่ของนางเอก โดยการตัดสินใจเลือกทางนี้ของพระเอก มันก็ทำให้เขานั้นเจ็บปวดมากๆ แล้วพระเอกนั้นก็ย้ายที่ทำงานนะครับ เพื่อไปอยู่อีกเมือง และก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนตัวนางเอกก็สามารถกลับมาอยู่บ้านได้แล้วต่อมานางเอกก็ได้หยิบมือถือของเธอขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามจะเปิด แต่ว่าเธอกลับนึกรหัสเปิดเครื่องไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถเปิดมือถือได้ในตอนนี้ แล้วเวลามันก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี อาการป่วยของเธอก็หายเป็นปกติแล้ว แต่ว่านางเอกก็ยังคงต้องพยายามทำกายภาพบำบัด เพื่อจะให้เธอกลับมาเดินได้เหมือนปกติ ส่วนพระเอกนั้นก็ใช้ชีวิตของเขา โดยที่ยังมีภาพของนางเอกอยู่ในใจของเขาเสมอจากนั้นในวันหนึ่งนางเอกก็ได้ออกไปซื้อของกับแม่ แล้วเธอก็ผ่านที่หน้าสถานที่จัดงานแต่งที่พระเอกกับเธอได้เลือกเอาไว้ แล้วอยู่ๆผู้จัดการที่นี่ก็เดินออกมาครับ แล้วก็เจอกับนางเอก เธอนั้นยังคงจำนางเอกได้ ก็เลยเข้ามาทักทาย แล้วก็ยินดีที่นางเอกนั้นหายป่วย ซึ่งต่อมาผู้จัดการก็ได้พานางเอกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อถึงวันที่จองสถานที่จัดงานแต่งทุกปี พระเอกก็จะมาขอเลื่อน แล้วก็ขอจองในปีต่อไปในวันเดิมทุกครั้ง เพื่อรอวันที่นางเอกกลับมาเป็นปกติ และเขาก็จะแต่งงานกับเธอแล้วในตอนนี้ตารางจัดงานแต่งของพระเอกกับนางเอก มันก็ยังถูกจองไว้เสมอ นางเอกเมื่อได้ยินเนี่ยก็ถึงกับอึ้งนะครับ แล้วเธอก็นึกขึ้นมาได้ เธอก็เลยนำวันที่จองจัดงานแต่งไปใส่เป็นรหัสเปิดเครื่องมือถือ แล้วมันก็สามารถเปิดได้ในที่สุด และเมื่อเธอเปิดมือถือได้นะครับ เธอก็พบกับวิดีโอที่พระเอกคอยถ่ายไว้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ส่งเข้ามาในเครื่องของเธอนะครับ นางเอกได้ดูวิดีโอเหล่านั้น เธอก็รับรู้ได้ถึงความรักที่แท้จริงของพระเอกที่ได้มอบให้กับเธอมาตลอด นางเอกก็เลยรู้สึกคิดถึงพระเอกขึ้นมาครับ เธอก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาพระเอก แล้วสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้เจอกันอีกครั้ง พระเอกเมื่อเห็นนางเอกก็ตกใจอย่างมากครับ แล้วเขาก็รีบเดินไปหา แต่ว่านางเอกก็ได้บอกให้เขารออยู่ตรงนั้น เพราะว่าครั้งนี้เธอจะเข้าไปหาพระเอก แล้วนางเอกก็ได้บอกพระเอกต่อไปนะครับ ว่าแม้ความทรงจำของเธอจะไม่กลับมา แต่ว่าเธอก็ได้ตกหลุมรักพระเอกเข้าอีกครั้งแล้วพระเอกเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกดีใจอย่างมากครับ เขาก็เลยเข้าไปกอดนางเอกเอาไว้ พร้อมกับช่วยให้เธอได้เริ่มเดินด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง แล้วหลังจากนี้ต่อไปพวกเขาทั้งสองคนก็จะเริ่มเดินด้วยกันใหม่ และก็จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะครับ โดยหลังจากที่มาอิฟื้นขึ้นมาแล้ว งานแต่งของทั้งคู่เนี่ยก็ได้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นับเป็นเวลา แปด ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ฝันร้าย ซึ่งหลังจากการแต่งงานเนี่ยมาอิกับฮิซาชิ พวกเขาก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านของพ่อแม่มาอิที่จังหวัดโอคายาม่า และก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่น่ารักอีกด้วยมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ